สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พบ รอยน้ำมันซึมนะครับจากสายน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ คาดว่าน่าจะเกิดจากสายน้ำมันนะครับที่มันเก่าแล้ว แล้วเกิดรอยร้าวนะครับ เลยทำให้มีน้ำมันซึมออกมานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนสายน้ำมันเชื้อเพลิงกันนะครับ ขั้นตอนในการถอดนะครับ เราก็จะต้องใช้ไขควงปากแบนนะครับ ในการหมุนเอาเข็มขัดที่รัดสาย น้ำมันเชื้อเพลิงออกนะครับ โดยตัวเข็มขัดล็อกสายน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสองตัวนะครับ จะมีตัวด้านบนนะครับ แล้วก็ตัวด้านล่างครับ หลังจากที่เรา ถอดเข็มขัดรัดสายน้ำมันเชื้อเพลิงออกแล้ว เราก็จะสามารถถอด สายน้ำมันเชื้อเพลิงเก่านะครับ ออกมาได้เลยนะครับ และนี่ก็คือสายน้ำมันเชื้อเพลิงอันเก่านะครับ จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ มีรอยแตกร้าวนะครับ จึงทำให้ น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ซึมออกมาตามรอยร้าวนะครับ และนี่ก็คือสายน้ำมันเชื้อเพลิงที่เราจะเปลี่ยนเข้าไปใหม่นะครับ ก็ตัวนี้จะทน อี ยี่สิบ แล้วก็ อี แปดห้า ได้นะครับ อันนี้เราก็จะเอาสายน้ำมันเชื้อเพลิงอันเก่านะครับ มาเทียบสายใหม่ เสร็จแล้วเราก็ตัดนะครับ ให้มีขนาดความยาวใกล้เคียงกันนะครับ จากนั้นเราก็นำสายน้ำมันเชื้อเพลิงใหม่นะครับ มาใส่แทนที่กับของเดิมนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เข็มขัดรัดนะครับ สายน้ำมันเชื้อเพลิง เริ่มจากตัวบนก่อนเลยนะครับ แล้วก็หมุนให้แน่น หลังจากที่เรา รัดเข็มขัดสายน้ำมันเชื้อเพลิงด้านบนเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำสายยางมาเสียบ ตัวท่อด้านล่างนะครับ ให้แน่นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เข็มขัดรัดนะครับ แล้วก็หมุนให้แน่นนะครับ เพื่อป้องกัน น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับรั่วซึมออกมาครับ ที่รอยต่อนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การเปลี่ยนสายน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ การเปลี่ยนสายน้ำมันเชื้อเพลิงก็มีเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ